สวัสดีค่ะ แม่จอยขอไลฟ์แล้วกันนะ คือหน้าอาจจะโทรมบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเนาะ เพราะวันนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะอ๋อมีแต่งนิดนึงก็คือแบบทาอายแชโดว์บางๆนะคะ แล้วก็ปัจจุบัน ปัจจุบันก็เน้นเป็นแบบบำรุงผิวเนาะ ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเสียงชัดไหมนะคะ คือเดี๋ยวแม่จอยจะไลฟ์แล้วกัน เพราะว่ามันอธิบายได้ค่อนข้างชัดเจนมากกว่าเนาะ คือถ้าสมมุติว่าเหมือนแบบพิมพ์อะคือมันค่อนข้างแบบ รายละเอียดจะค่อนข้างเยอะอันนี้นิดนึง แต่ว่าถ้าถ้าพูดแบบเนี้ยเพื่อนๆจะได้แบบเข้าใจแบบง่ายๆเนาะ เข้าใจแบบง่ายๆนะคะ อย่างที่แม่จอยมีทำเอ่อโพสต์ไปเมื่อเช้านี้เนาะ จริงๆก่อนหน้านี้คือตอนนี้เราอายุ สี่สิบสอง แล้วใช่ไหมคะ ผิวคือเอาตรงๆเนาะ การที่แบบว่าเอ่อทำรีวิวหรืออะไรพวกนี้ค่ะ แม่จอยก็มั่นใจว่าโดยปกติแล้วอะภาพที่สื่อออกไปอะส่วนใหญ่ก็จะสวยกว่าตัวจริงอยู่แล้วนะ ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย แม่จอยตั้งตั้งไปในค่อนข้างไกลนิดนึงอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็น แล้วก็อยากอธิบายให้ฟังด้วยนะ อยากอธิบายให้ฟังด้วย พอดีมือถืออีกเครื่องนึงอะพ่อเอาไปนะคะ แม่จอยก็เลยต้องอยู่ในระยะประมาณนี้มันถึงจะเห็นทั้งหมดนะคะอยากจะมาอธิบายเพื่อนๆฟังด้วย หัตถการก็อย่างที่เอ่อที่โพสต์ไปเมื่อเช้านี้เนาะ ใครเพิ่งเข้ามาสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนไปดูได้นะคะ คือตัวแม่จอยอะพอเริ่มที่จะทำปุ๊บอะก็เลยค่อยๆเก็บข้อมูลว่าเราควรที่จะทำอะไรก่อนนะ เพื่ออะไร เพื่อข้อที่หนึ่ง งบประมาณนะคะ งบประมาณที่แบบ ที่ที่เราพอจะ ชัดนะคะอ่ะงบประมาณที่เราแบบพอที่จะแบบทีละนิดทีละนิดอะทุกคนเหมือนแบบเติมความสวยทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยละกันเนาะแต่หลังจากที่ทำหัตถการไปแล้วที่แม่จอยทดลองนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลผิวหลังจากทำหัตถการแล้ว เพราะถ้าไม่ดูแลทุกคนไอ้ตรงที่เราไปทำมาไม่ว่าคุณจะไปฉีดไปเติมไปอะไรใดๆแบบเนี้ยมันจะหายไปเร็วมาก นะมันจะหายไปเร็วมากๆเพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณไปทำหัตถการได้นะคะประมาณสองสัปดาห์ สองสัปดาห์เนาะที่แม่จอยก็จะมีการแบบว่าใช้อาจจะเป็นแบบการทำแบบกัวซาเอยอะไรเอยเงี้ยเว้นประมาณสองสัปดาห์นะคะหลังจากที่เราทำหัตถการแล้วนะคะเพื่อจะทำให้เป็นการแบบว่าเพิ่มในส่วนของการบำรุงอ่ะให้มันได้ได้เยอะมากขึ้นละกันอ่ะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้สมัยก่อนนะแม่จอยก็จะคิดว่าหน้าฉันก็แบบไม่ได้แก่ขนาดนั้นป่ะแต่ว่าตอนเนี้ยพอย้อนไปดูเออว่ะแก่มาก <laughs> เพราะมันมีความย้อยตรงนี้ทุกคนเมื่อก่อนเนี้ยตรงเนี้ยของแม่จอยมันจะเริ่มแบบค่อนข้างเยอะและชัดแล้วเมื่อก่อนจริงๆตอนแรกอะ หน้าเนี่ยมันจะเป็นแป้นออกนะคะเพราะฉะนั้นหน้าจะค่อนข้างบานนะแต่ว่าอันนี้มีการเอ่ออันนี้เพิ่งไปเติมมานะคะต้องรออีกประมาณสักสองสัปดาห์มันจะ ลงกว่านี้นะคะแล้วก็เราก็สามารถแบบไปไปอัพเพิ่มขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะคะแต่ว่าเท่าที่สังเกต ตั้งแต่เริ่มทำมา พอเรามีการไปแบบ เรื่อยๆประจำทุกปีหน้าเราจะคงที่ทุกคน มันเลิศตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อายุประมาณแบบสามสิบปีไปแล้วสามสิบห้าไปแล้วถ้าคุณเริ่มที่จะดูแลเบื้องต้นเนี่ยหน้าแม่จอยว่ามันสตาร์ฟหน้าได้จริงนะสตาร์ฟหน้าได้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ปีที่ผ่านมาถ้าใครเห็นภาพตอนอายุสามสิบแปดจะรู้สึกได้ว่าแม่จอยอะหน้าหน้า หน้าหน้าอ่อนเยาว์ลงแล้วกันไม่ไม่บอกว่าหน้าเด็กเพราะเราสี่สิบสองแล้วมันไม่เด็กแล้วนะคะอ่ะแต่ในหลังจากนี้หลังจากที่คุณแบบไปทำอะไรใดๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะการที่จะดูแลผิวคือการบำรุงผิวการใช้อุปกรณ์นะคะบางอย่างเพื่อจะทำให้ไอสิ่งที่เราไปทำมามันอยู่ได้นานกว่าเดิมมันอยู่ได้นานแบบคู่กับหน้าเราแล้วพอไปอัพปุ๊บมันก็จะได้แบบความเฟสความกระชับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันเนาะอ่ะมาเริ่มก่อนนะมาเริ่มก่อนสมมุติว่าถ้าวัน ไล่ไปทีละตัวเลยนะไล่ไปทีละตัวนะคะใครกำลังถึงงบอยู่ที่ตัวไหนคุณก็จัดตัวนั้นไปทุกตัวที่แม่จอยเอามาลงตรงนี้เป็นตัวที่แม่จอยใช้จริงทุกตัวคัดมาแล้วว่าใช้ได้จริงนะคะกับผิวนะแม่จอยเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นสกินแคร์บางตัวหรือแม้กระทั่งแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์บางตัวที่ราคาสูงก็หน้าเราอาจจะไม่เหมาะกับของราคาสูงก็ได้นะคะก็จะได้เฉพาะบางตัวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแม่จอยจะเริ่มก่อนขั้นตอนแรกคุณต้องทำความสะอาดผิวของคุณให้สะอาดหมดจดก่อนนะคะก่อนที่คุณจะบำรุงผิวขั้นตอนนี้จึงสำคัญมากเป็นพิเศษนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวการการทำความสะอาดก่อนนะคะการทำความสะอาดในทุกวันของแม่จอยนะคะตัวนี้ เป็นตัว Eye Remover ที่ใช้เช็ดรอบดวงตาถ้าวันไหนเราเขียนตาวันทา อายแชโดว์หรืออะไรใดๆนะคะทาปงทาปากตัวนี้คือตัวที่แม่จอยชอบที่สุดแล้ว Maybelline นะคะ Maybelline เนาะแม่จอยขออนุญาตยังไม่แปะลิงก์ละกันถือว่าเป็นการแบบบอกเล่าแล้วก็ไปคุณคุณรู้จักอยู่แล้วคุณจะไปวัดทรงวัดสันหรือไปที่ไหนคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วถูกต้องปะเออตัวเนี้ยเป็นตัวที่แม่จอยชอบที่สุดแล้วหลังจากที่ลองเพราะบางยี่ห้อเช็ดแล้วแสบตาบ้างเช็ดแล้วแสบปากบ้างนะคะปากแห้งตาแห้งบ้างแต่ตัวนี้ไม่แสบนะคะที่แม่จอยลองนะไม่แสบนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคอมเมนต์นะคะฝากคอมเมนต์แม่ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นรอบดวงตาแม่จอยให้ตัวนี้เป็น the best ที่สุดที่แม่จอยลองนะคะหลังจากเช็ดรอบดวงตาเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่จอยอ่ะจะมีการใช้ตัวในส่วนของเอ่อเนี่ย Micellar เนาะเป็นแบบเหมือนเหมือน cleansing cleansing น้ำใช่ไหมคะ ตัวเนี้ย <laughs> คือถามว่าสองตัวนี้ในปัจจุบันที่แม่จอยนะคะใช้อยู่มีสองตัวนี้ใครงบน้อยแม่จอยให้คะแนนเป็นตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์ เอส โอ เอส เนาะของญี่ปุ่นนะคะแม่จอยให้ตัวนี้เพราะใช้แล้วไม่แสบหน้าไม่ระคายเคืองนะคะไม่มีผลกับผิวเพราะต้องบอกก่อนว่าแม้กระทั่ง cleansing water แม่จอยใช้เนี่ยบางยี่ห้อก็ทำให้ผิวระคายเคืองนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่แม่จอยชอบก็คือตัวนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครงบเบาตามตัวนี้ใครงบถึงตามตัวนี้นะคะอันนี้คือคัดให้แล้วและเป็นตัวที่ใช้อยู่ทุกวันในปัจจุบันนี้นะคะขั้นตอนนี้ก็เป็นการเช็ดก่อน cleansing ทำความสะอาดให้เราแบบปกติทั่วไปเลยนะคะแต่ว่าไม่พอ แม่จอยมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะคะมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนี่แม่มีตัวนี้ค่ะ ผ่านไปสองสัปดาห์นะแต่ว่าการทำความสะอาดการเช็ดอะไรของคุณได้ตามปกติแต่ถ้าคุณไปทำหัตถการมานะคะขั้นตอนต่อไปแม่จอยเนี่ยจะมีอุปกรณ์ค่ะเป็นอุปกรณ์ที่ทำเกี่ยวกับการแบบพวกกัวซาอะไรพวกเนี้ยทุกคนเป็นการแบบแต่แม่จอยมาค้นค้นคือใจจริงตอนนั้นอะอยากที่จะกัวซาและใช้วิธีการเหมือนแบบว่าเอามาทำตอนที่ลงสกินแคร์แต่ปรากฏว่าหลังจากที่แม่จอยทำแบบที่ตอนที่ลงสกินแคร์เนี่ยหน้าผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะแม่จอยเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าการกัวซามันต้องมีความมัน มีความมันความลื่นแม่จอยเลยคิดโค้นค้นคิดวิธีนะคะด้วยการใช้ตัวนี้นะคะเป็น cleansing เนาะเป็น cleansing balm ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แม่จอยชอบที่สุดแล้วรู้สึกว่ามันไม่ระคายเคืองผิวของเราเอามาใช้ควบคู่กับนะคะ ในส่วนของพวกหยกกัวซาต่างๆอันนี้แม่จอยได้มาจากของเอ่อแบรนด์ที่ที่แม่จอยนอนเตียงหยกของเขาเนาะเตียงหยกของเขานะคะพอดีเขาเขาแถมให้สำหรับคนที่เป็นลูกค้านะคะแต่ใครไม่เป็นคุณก็สามารถไปหาซื้อนะคะพวกหินกัวซาอะไรต่างๆก็ได้ซึ่งความชอบแล้วแต่นะคะแม่จอยเคยใช้ที่เป็นแบบโลหะบ้างเป็นหยกบ้างแต่ตอนนี้แม่จอยจะชอบของตัวนี้ที่สุดแต่เขาไม่มีขายนะคะเขาไม่มีขายและอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือตัวนี้ตัวฟูลิ นะคะตัวนี้เนี่ยการใช้งานก็ง่ายมากๆนะคะมีการเปิดปิดปกตินะมีเขาบอกว่ามันเป็นแร่อะไรสักอย่างกี่พันปีก็ไม่รู้นะแต่ว่าที่แม่จอยใช้อะแม่จอยรู้สึกว่ามันทำให้ ความแบบ firm กระชับของผิวอะดีขึ้นจริงนะดีขึ้นจริงตัวนี้นะเดี๋ยวแม่จอยจะทยอยแปะทีละตัวนะคะแต่ว่าอันนี้แม่จอยจะบอกเล่าเพื่อนๆก่อนเนาะบอกเล่าเพื่อนๆก่อนนะคะตัวนี้ตัวนี้เนี่ยใช้ไปเรื่อยๆหน้า firm กระชับขึ้นจริงสามารถถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าให้เลือกระหว่างหินกัวซาถ้าหินกัวซาคุณต้องเลือกของแพงไปเลยของถูกใช้ไม่ดีเลยนะคะของถูกคือแบบมีความแบบ แหลมคมมีความแบบไม่ smooth นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อหินกัวชาต้องซื้อยี่ห้อดีและแพง แพงไหมไม่ไม่รู้แต่ว่าคุณต้องลองก่อนต้องขอบต้องค่อนข้างมนห้ามแหลมแหลมนะคะแหลมแหลมใช้ไม่ดีอันนี้ซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทกิ๊กก๊อกก็ล็อกก๊อกแก๊กมากๆนะคะอันนี้เบาก็เบานะคะอันนี้ไม่โอเคมัน คุณก็ไปเลือกเอาเองละกันแต่ว่าถ้าจะให้แม่จอยแนะนำแล้วปิดจบเลยเลือกตัวนี้ไปเลยฟูลินะคะตัวนี้จะมีแบบเหมือนเป็นตัวกระตุ้นด้วยนะคะมีการสั่นสะเทือนเนาะมีการสั่นนะคะก็สามารถช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวมันแน่นขึ้นนะคะอ่ะอันนี้นะแล้วก็ตัวนี้เนาะอย่าลืมนะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ไปล้างหน้าได้ตามปกติสำหรับตัวโฟมล้างหน้าที่แม่จอยไม่ป้ายเพราะว่าตอนนี้สินค้าโซเอาไปแล้วนะคะต้องรอการผลิตแล้วก็ไม่รู้จะผลิตเมื่อไหร่นะคะเป็นแบรนด์ที่แม่จอยใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะคะแต่ตอนนี้เหมือนแบบเจ้าของแบรนด์มีธุรกิจที่ที่ที่ค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะคะเราแม่จอยยังหาโฟมล้างหน้าที่มาทดแทนตัวนี้ไม่ได้นะคะเพราะใช้มาสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ใช้ต่อไปแล้วก็ตลอดไปนะคะถ้าเขายังไม่เลิกผลิตนะแม่ก็จะใช้ยี่ห้อนั้นต่อไปเพราะฉะนั้นโฟมล้างหน้าเลือกแบบที่คุณใช้อยู่แล้วมันถูกจริตกับคุณก็เลือกตัวไหนก็ได้เพราะในท้องตลาดตอนนี้แม่จอยก็มีตัวที่ชอบอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ถึงที่สุดไม่สามารถทดแทนตัวเดิมของตัวเองได้เพราะฉะนั้นไม่ป้ายนะคะต่อมาในขั้นตอนการบำรุงนะคะขั้นตอนการบำรุงที่ เอ่อเพื่อนๆสามารถตามได้นะ แม้กระทั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ สมสำหรับสำหรับเรานะสำหรับเราที่อายุเกินสามสิบห้าอ่ะแม่จอยเกินสี่สิบไปแล้วตัวนี้อ๋อตัวนี้ก่อน มันเป็นน้ำตบละกันเนาะมันก็เป็นโทนเนอร์นะคะโทนเนอร์ซึ่งจริงๆเขาจะใส่ทิชชู่ใช่ไหมสำลีแต่แม่จอยไม่ใส่แม่จอยเทใส่มือเลยนะคะหลังจากล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ซับนงซับหน้าอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะหลังจากนั้นแม่จอยจะใช้ตัวนี้นะคะเทใส่ฝ่ามือเลยค่ะแล้วทำเหมือนน้ำตบเลยน้ำตบนะคะทำเหมือนน้ำตบเลยตัวนี้ดีมากนะคะตัวนี้ดีมาก เอส โอ เอส ตัวนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แม่จอยรู้สึกว่าเฮ้ยราคาคุณมันย่อมเยาวแล้วมันใช้ได้จริงมากๆเลยนะคะตัวนี้ลองเองแล้วก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยหน้ามันอิ่มน้ำมันอิ่มฟูนะคะต่อมาตอนแรกอะตอนแรกอะแม่จอยใช้ของอันนี้ของเขาแค่ตัวเดียว แม่จอยมา test ก่อนว่าเฮ้ยมันเราใช้ได้หรือเปล่าหลังจากนั้นนี่ค่ะมาเป็นกองเลยนะคะเนาะ หลังจากเช็ดเช็ดโทนเนอร์แบบ เขาเรียกอะไรนะตบน้ำโทนเนอร์ของเขาเรียบร้อยแล้วตัวนี้เธอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะตัวนี้นี่จัดว่าเด็ดนะคะจัดว่าเด็ด ฟูลอะไรเนี่ย Fuller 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 Lens อ่านว่าอะไรวะ เป็นตัว booster นะคะ เหมือนกัน ตัวนี้จะมีความยืดยืดนิดนึงนะคะ คือเมื่อกี้เป็นโทนเนอร์เป็นน้ำใช่ไหม ตัวนี้จะมีความแบบว่าเหนียวเหนียวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็โบกไปที่หน้าค่ะ โบกไป เราจะสัมผัสได้ว่าหน้าของเราเนี่ยมีความลื่น มีความลื่นแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ น้ำ น้ำกำลังเข้าผิวของเราแล้ว โอ้ ริ้วรอยต่างๆ มันจะเริ่มหายไปนะคะ นะ อันนี้นะ อันนี้นะ ตัวนี้นะคะ จัดว่าเด็ด แคปไว้เลยนะคะ อ่า ต่อมา ต่อมานะคะ หลังจากที่ทา แม่จอยทาต่อกันเลยนะ คือทาตัวนี้เสร็จปุ๊บ มันเริ่มมีเมือกเมือกน้ำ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 อยู่ใช่ไหมอ่ะ ต่อมา เดี๋ยว อยู่ไหนวะ ไหนล่ะ ต่อมาสมมุติว่าถ้าคุณนะคะ ต้องการที่จะเหมือนแบบทำให้หน้าขาวไบรท์หรืออะไรใด ๆ ตัวนี้ แต่ตัวนี้แม่จอยไม่ค่อยใช้ ตัว วี ซี วี ซี เอ็กซ์ สามของเขา คือแม่จอยรู้สึกว่าคือแม่จอยจะไม่ค่อยถูกกับพวกวิตามินซีหรืออะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าใครใช้ได้คือแนะนำให้ใช้ แต่ควรใช้กลางคืนนะคะ ตัวนี้ก็ทาไปทาไปพอแบบตัวไหนลงก่อนปุ๊บแล้วก็ตามได้เลยนะ แม่จอยไม่รอแห้งเพราะว่ามันใช้เวลายาวนานมากนะคะ หลังจากนั้นค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเธอต้องมีนะคะ อันนี้จะมีสองแบบ มีแบบที่แบบคูณสามกับแบบคูณสิบนะคะ คูณสามกับคูณสิบหลังจากที่แม่จอยใช้ตัวคูณสิบอ่ะมันจะมีความเหนียวเหนียวหนืดขึ้นกว่าเล็กน้อย ควรตัวคูณคูณสามจะเบาๆใสๆนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้ทั้งคู่ตามงบอ่ะตามงบละกันใครงบถึงตัวไหนก็เลือกตัวนั้น แต่ดีทั้งคู่นะคะ แต่ดีทั้งคู่เลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแก่เยอะหน่อยก็เอาตัวคูณสิบไปนะคะ มันก็จะเป็นการแบบเติมเหมือนแบบ มันทำให้ผิวฟูอ่ะไม่รู้แม่จอยคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าเคยลองแล้ว เคยลองแบบตัวใดตัวหนึ่งที่ไม่เอาอีพวกนี้มารวมกัน ปรากฏว่ามันไม่ work มันต้องเอามารวมกันนะคะ มันต้องเอามารวมกันมันถึง work นะคะ อ่ะ ตัวนี้เนาะ ต่อมาหลังจากนั้นนะคะ แม่จอยก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ปัจจุบันใช้ตัวนี้ อุ้ยตัวตัวนี้ ฉันจะบอกเลยว่าตัวนี้ตัวนี้ อ่านว่าอะไรนะ อะไรอะ พาเลต้า พาเลต้า ตัวนี้เธอ ตัวนี้แม่บอกเลยว่าแม่แนะนำมากที่สุดเลยอะคือหลังจากที่ตัวตอนแรกอะแม่จอยใช้อันนี้ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งไปปุ๊บใช่ไหม แม่ก็รู้สึกแล้วว่า เออ หน้ามันดีนะ หน้ามันดีขึ้น ดีขึ้นแบบดีเลยแหละ เสร็จปุ๊บ แม่ได้ตัวนี้มา ตัวนี้เธอ แม่บอกเลยว่ามันเลิศมากๆนะคะ มันช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวอะจริงๆ แม่จอยเป็นคนเปิดใจยากมากนะ แต่ว่าตอนหลังอะผิวแม่จอยอะมันแข็งแรงขึ้นนะคะ ผิวมันแบบว่า เอ่อ มันสามารถแบบทดลองได้ละกัน เพราะว่าเวลาผิวเราแข็งแรงขึ้นอะเราจะสามารถแบบว่าลองตัวนั้นตัวนี้ได้มากขึ้นนะคะ แม่จอยก็เลยแบบเออ มันเป็นเซรั่มมันเบาๆ มันแบบไม่ไม่ได้กัดผิวไม่ได้อะไร แม่จอยก็เลยลอง ลองตัวนี้ อันนี้คือขวดที่สามแล้ว ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องอะไร หน้ามันน่าจะแบบดู ดูแบบตอนแรกอะมันแม่จอยจะมีจุดด่างดำนะคะเกิดจากแบบพวกสิวบ้างอะไรบ้างหรือว่าพวกแบบเวลาเราไปโดนแดดอะไรเงี้ยค่ะผิวเรามันจะไวใช่ไหมแต่หลังจากที่ใช้ตัวเนี้ยทุกคน ผิวมันจะแบบมันจะฟูขึ้น มันจะตัวนี้นะ ไม่รู้เห็นยี่ห้อหรือเปล่านะเดี๋ยวแม่จอยมาแปะที่หลังนะคะแต่ว่าขอขอเล่าแล้วกันมันจะทำให้ผิวฟูขึ้นหน้าแน่นขึ้นริ้วรอยลดลงนะคะแล้วก็รู้สึกได้ว่าผิวหน้าแข็งแรงขึ้น อันนี้นะ ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะคะแต่ส่วนของพวกเนี้ยที่เหลือเนี่ยทุกคน ที่เหลือเนี่ยแม่จอยขออนุญาตเล่าถึงสองตัวนี้ละกันในวันที่แม่จอยอ่ะมีผิวที่ค่อนข้างแพ้ง่ายแล้วก็ระคายเคืองนะคะเป็นสองตัว ตัวนี้แบบแบรนด์แพ็กเกจเขาแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ว่า เอ่อจูนเซนแม่จอยใช้มาสี่ปีแล้วในวันที่รู้สึกว่าตัวเองอะผิวแบบระคายเคืองมาคันหน้ามีผื่นขึ้นตรงจุดไหนอะไรใดๆแม่จอยใช้ตัวนี้คือแพ็กเกจเขามันแก้ไม่ได้เราทุกคนเขาเขาเขาก็คงเขาก็ตามงบนะแต่แม่จอยใช้มานานมากๆแล้วสำหรับตัวนี้แม่จอยเลยเป็นแบรนด์หนึ่งที่แม่จอยก็ยังคงแนะนำต่อไปนะคะเออแล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นของโคโคนัทในวันที่แม่จอยเป็นผิวผิวแพ้ง่ายนะตอนนั้นเนาะมันคันผิวคันอะไรแบบเนี้ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นสองตัวเนี้ยที่แม่จอยใช้นะคะที่แม่จอยใช้ในตอนที่แม่จอยอ่ะผิวผิวแย่มากๆตอนนั้นนะคันจากน้ำน้ำที่แบบน้ำที่ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้น้ำกรองแล้วมันคันตักรำคาญโทรมาบ่อยมากเลย <laughs> นะอ่ะนี่ก็จะเป็นสองตัวนี้นะคะแล้วก็ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยอย่างพวกลาโลสหรืออะไรแบบนี้คือถ้าถามเอาตรงๆนะถ้าถามเอาตรงๆอ่ะคือบางคนอ่ะงบก็ไม่ถึงบางทีก็แบบอาจจะสูงเกินไปนะคะงบสูงเกินไปแม่จอยก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าคุณงบถึง แม่จอยแนะนำนะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ ช่วยทำให้ผิวแม่จอยในวันที่แม่จอยอ่ะมีปัญหาเรื่องผิวอย่างเช่นพวกสิวพวกอะไรแบบนี้คือลาโลสอะเป็นตัวพลิกชีวิตเลยช่วยกอบกู้ผิวแม่จอยมานะคะในตอนวันที่เราแบบเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะก็ใช้ของเขามายาวนานเป็นสิบปีนะคะก็ต้องยอมรับว่าว่าชอบของเขามากๆถ้างบถึงคุณจัดได้เลยเพราะมันก็ช่วยได้จริงๆแต่ ในส่วนของแม่จอยเองในปัจจุบันแม่จอยเทใจให้ เอส โอ เอส โซวาซูก็เหมือนกันถ้างบถึงแม่จอยก็ยังเป็นแบรนด์ที่แม่จอยชอบมากๆนะคะยังเป็นแบรนด์ที่แม่จอยชอบมากๆเช่นกันตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้คือรสมากๆแต่ราคาคือก็รสเช่นกัน <laughs> คือลายเนี้ยแม่จอยได้ลองแล้วคือเขาเลิศจริงๆแต่ราคาเขาก็เลิศด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะแบบ หุยแม่หนูแบบตามไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวที่ตามไหวก็คือ เอส โอ เอส ซึ่งเป็นตัวที่แม่จอยชอบที่สุดตอนนี้แล้วนะคะเลือกได้หลายตัวนะคะตอนล่าสุดอะแม่จอยซื้อซื้อมาก็คือแบบเขาบอกว่าต้องซื้อเท่าไหร่นะครบ สามพัน หรืออะไรสักอย่างเขาแถมอะไรให้ก็ไม่รู้อะแม่ก็เอาอีนั้นนั่นแหละ <laughs> แม่ก็ซื้อมาเลยค่ะจัดมานะคะก็ได้แล้วก็ใช้จริงนะคะใช้จริงๆนะคะอ่ะแล้วหลังจากที่แบบแต่ว่าตอนที่ระหว่างที่ทุกคนใช้บำรุงผิวไปเนี้ยตอนที่เราทาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะมันจะมีความแบบ น้ำที่ผิวใช่ไหมตัวช่วยของแม่จอย ที่ ทำให้ผิวหน้ามัน firm กระชับได้ นานๆนะคะได้นานๆอย่างเช่นตอนที่เราไปทำหัตถการนะแล้วมันทำให้ผิวคงอยู่แบบนี้ได้เรื่อยๆเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่แม่จอยอะลองเปรียบเทียบนะคะหยุดหนึ่งอาทิตย์ทำหนึ่งอาทิตย์หยุดหนึ่งอาทิตย์ทำหนึ่งอาทิตย์นะคะปรากฏว่าอาทิตย์ที่หยุดค่ะผิวหน้าเนี่ยหน้าที่แบบมีการแบบไปทำของเราอะจริงๆโครงหน้ามันสวยขึ้นทุกคนแต่ความ firm ของผิวอะมันมันตามกาลเวลาเพราะว่าหนึ่งเราอายุเยอะขึ้นมากแล้วแล้วเราหัตถการของที่เราทำอะค่ะมันไม่ได้แบบ โอ้ยเก็บแบบโยกปื๊ดไปเลยไม่ใช่นะคะเออมันแค่แบบช่วยทำให้ ชั้นผิวของเราอ่ะมันมีความแบบ firm ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวผลักวิตามินละกันมันเป็นมินิสไตล์มินิ HIFU ทุกคนแรงมันสู้ HIFU ไม่ได้หรอกนะแม่จอยมีสองตัวนะคะตัวนี้จะเป็นแบรนด์เอ่อ Face Factory นะคะเป็น Face Factory ซึ่งมันจะมีความแบบ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงไหนแม่จอยจะมารีวิวนะคะเป็นแบบการใช้งานจริงให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อเพื่อนๆจะได้แบบว่าเออทำตามแม่เลยดีกว่าง่ายดีนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตอนนี้ก็คือเป็นตัวฟูรินะคะมีสองตัวถามว่าเฮ้ยทำไมแม่มีสองตัวคือตอนที่ฉันซื้ออีฟูริมาเนี่ยเพราะว่าฉันหาอีตัวนี้ไม่เจอ <laughs> แล้วพอวันที่เจอคือวันที่ฉันซื้ออีตัวฟูริมา <laughs> คือทั้งสองตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการผลักวิตามินเข้าผิวนะคะได้ดีมีความแบบเฮ้ยแล้วแม่รู้ได้ไงว่ามันทำได้ดีอ่ะคือแบบมันจืดผิวทุกคนมันตืดเดี๋ยววันหลังแม่จะมาลองให้ดูแล้วคุณจะเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยแม่ หน้าขึ้นจริงว่ะแต่ทุกคนเวลาเหมือนที่เราทำเนาะเหมือนเวลาเรากัวซามันจะให้เป็นเป็นเป็นภาพที่เหมือนแบบว่าเฮ้ยมันขึ้นจริงแล้วมันจะอยู่แบบนั้นต่อไปหรือเปล่ามันไม่ได้อยู่แบบนั้นต่อไปค่ะมันเป็นการเหมือนแบบว่าเหมือนเรานวดหน้าตบหน้าแล้วกันตบตบไปปุ๊บสักพักนึงเดี๋ยวพอมันเข้าที่มันก็มันก็กลับค่ะแต่ว่ามันจะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะเอออันนี้ที่แม่จอยลองนะคะเพราะฉะนั้นนะก็สองตัวนี้ ถ้าถ้าให้แม่จอยให้คะแนนแม่จอยให้คะแนนตัวนี้นะคะ มันจะมีแสง เดี๋ยวนะ กดค้างอันนี้จะมีแสงสีแดง สีฟ้า สีผสม นะคะมันจะมีแบบนี้เนาะ แล้วมันจะช่วยแบบพอตืดไปที่หน้านะทุกคนมันจะแบบเหมือนไฟดูดหน้าอืดอืดอย่างเงี้ยอันนี้นะส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้มีความพิเศษของฟูลีเนี่ยคือมันมีเลเวลด้วย นะมันมีแบบที่แบบสั่นด้วยนะคะไม่สั่นก็มีนะ แล้วก็ จืดจริง อีตอนจืดระดับสูงสุดนี่นะคือแบบแม่ทนไม่ไหวนะคะแม่ทนไม่ไหวนะแต่ว่าเพราะฉะนั้นแม่จอยชอบตัวนี้มากกว่าถ้าให้เลือกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยเวลามันแบบมันเข้าอะไรแบบเนี้ยมันมันเข้าไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้มันจะแบบแนบหน้าไปแล้วปู๊ดอย่างเงี้ยปู๊ดอย่างเงี้ยนะเออเดี๋ยววันหลังแม่จะลองให้ดูนะคะเดี๋ยวแม่จะลองให้ดูวันนี้แม่จะแนะนำก่อนอันนี้คือดีมากนะคะมันจะยกปื๊บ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 นะคะแล้วมันจะทำให้ผิวของเราอะ ช่วยรักษาผิวที่เราแบบไปทำหน้ามาเหมือนบางคนไปทำอะไรนะ Ulthera เอยไปทำ HIFU เอยไปทำอะไรเกี่ยวกับโปรแกรมยกกระชับผิวของสาววัย สามสิบสี่สิบ ปีขึ้นไปอะค่ะมันจะทำให้ผิวของเราอะค่ะ อยู่ได้นานขึ้นนะคะแล้วก็ fresh ขึ้นนะคะแล้วก็บำรุงผิวได้ล้ำลึกขึ้นละกันอ่ะแล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยตัวกันแดดนะด้วยตัวกันแดดกันแดดหลักๆที่แม่จอยใช้เราชอบนะคะจริงๆมีของลาโรสด้วยแต่ว่าบางรอบมันก็หมดสินค้าก็หมดเร็วนะคะจิ้มไม่ทันนะคะถ้าจิ้มไม่ทันแม่ก็มีตัวในดวงใจตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บางเบาที่สุดนะคะแต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยนะคะไม่ได้ใช้บ่อย จะใช้วันที่แบบ หน้ารู้สึกว่ามันแบบระคายเคืองแม่จอยก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบเบบีเนาะเด็กน้อยอะไรเงี้ยเออแล้วก็กันแดดนะคะหลักๆก็คือสองตัวนี้ถ้าวันไหนไม่ได้ต้องการให้หน้าแบบแบบวาวๆเด้งๆอ่ะก็คือจะใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรน้ำนมเนาะนะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายสำหรับตัวนี้เขาจะมีความวาวๆของผิวนิดนึงถ้าใช้แล้วหน้าก็จะแบบดูรู้สึกได้ว่ามันแบบมันไบรท์ขึ้นอ่ะหน้ามันไบรท์ขึ้นนะคะสำหรับตัวสีเนี้ยสีทองเนาะแล้วก็ถ้าจะเอาตัวเด็ดเลยอ่ะตัวนี้แต่ราคาก็เด็ดเด็ดนะคะ ราคาก็เด็ดเหมือนกันไม่แพ้กันนะคะเออหลักๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะที่ทุกคนอยากรู้เฮ้ยแม่ใช้อะไรสกินแคร์นะคะก็มารีวิวให้แล้วนะคะสำหรับคนที่เอออยากที่จะดูแลแล้วก็บำรุงผิวอันนี้แม่จอยใช้มาเป็นระยะเวลาสำหรับตัวล่าสุดนะใช้ประมาณสามเดือนนะคะสามเดือนแล้วถึงจะมารีวิวเพราะว่าใช้ได้จริงๆแล้วก็คงคิดว่าน่าจะใช้ต่อไปแล้วก็ สังเกตได้ว่าผิวอิ่มน้ำนะคะสำหรับแบรนด์ เอส โอ เอส นะ แล้วก็ตัวนี้อันนี้คือตอนนี้คือเป็นตัวที่ชอบที่สุด ชอบมากชอบตะโกน ใครใช้สกินแคร์เดิมอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเอาตัวนี้เข้าไปเสริมค่ะ เอาเข้าไปเพิ่มแม่จอยใช้เช้าและเย็นทุกวันนะคะ ตอนนี้ใช้มาประมาณแบบ หมดอันนี้เข้าขวดที่สามนะคะ เข้าขวดที่สามแล้ว แล้วก็คงคิดว่าจะใช้ต่อไป แล้วก็จะจะดูค่ะ จะจะดูว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆแล้วอะหน้าเรามันจะแบบมันจะโอเคขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่สำหรับตอนนี้ ถ้าในวัยของแม่จอยเนี่ยวัยสี่สิบสอง แล้วผิวแม่จอยได้ประมาณนี้แม่จอยโอเคมากๆแล้ว ปัจจุบันแม่จอยจะไม่ค่อยไม่ค่อยแต่งหน้านะคะ ก็คือจะทาสกินแคร์อะไรเรียบร้อย แล้วก็ทากันแดดเต็มที่มากๆ ถ้าวันไหนที่เหมือนแบบอยากจะแต่งหน้าจริงๆ ก็คือใช้เป็น cushion นะคะ เบาๆ แค่นั้น แล้วก็ตาเตอก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยกรีด ไม่ค่อยอะไร คิ้วเคิร์ลก็ก็ปล่อยมันไปไปแบบนี้เลยนะคะ คือพอพอปล่อยปุ๊บทุกคนแม่จอยสังเกตได้ว่าเหมือนผิวอะมันได้หายใจ ผิวมันก็จะดูแบบเหมือนเหมือนมันวาวขึ้น มันดูเด้งเด้งขึ้นนะคะ แต่ถ้าต้องการให้หน้าแบบ เด้งแบบ ชัดๆแบบชอบสุดๆนะ มาร์คหน้าอาทิตย์ละประมาณ สามสี่ วันทุกคน วันเว้นวันอะหน้ามันจะแบบ มันจะฟู มันจะแบบ bright แม่จอยทำไม่ได้นะ เพราะว่าลูกลูกกลัวเราตอนตอนมาร์กหน้า <laughs> เพราะฉะนั้นตกอันนี้เป็นจุดที่แม่จอยทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าแม่ถ้าตอนนั้นนะที่แม่จอยเคยทำได้อะคือถ้ามาร์กหน้าทุกวันมันจะแบบดีมาก แล้วก็ตัวมาร์กหน้าล่าสุดของ เอส โอ เอส ทุกคนใช้ดีมาก อันนี้แม่จอยแนะนำเลยนะ ของ เอส โอ เอส มันจะเป็นมาร์กหน้ากากสีดำอะเออ นั้นคือเลิศมากเลยนะคะ อ่ะ จบแล้วสำหรับสกินแคร์ที่แม่จอยใช้นะคะ ใครที่แบบว่า อยากที่จะลองเหมือนแม่ ก็ลองตัวไหนที่แม่จอยบอกว่าเฮ้ยคุณไปลองตัวนี้นะคะ ก็ไปลองตามดูเนาะตามงบประมาณที่เรามีค่อยๆลองทีละตัวก็ได้ค่ะ ถ้าลองทีละตัวนะสำหรับ เอส โอ เอส ถ้าทุกคนเปิดใจ นะ ถ้าทุกคนเปิดใจลองตัวนี้ก่อน ลองตัวนี้ก่อนนะคะ เอส โอ เอส มันจะมีแบบที่เป็นคูณสามแล้วก็คูณสิบค่ะ ใครแก่เยอะหน่อยก็เอาคูณสิบไป ใครใครแบบแก่น้อยหน่อยก็เอาคูณสามไปนะคะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าผิวผิวเริ่มเริ่มแบบริ้วรอยแน่นๆเยอะๆ ก็จัดตัวนี้เพิ่มเข้าไป จริงๆเขาจะมีไซส์เล็กลงด้วยนะคะ เป็นไซส์แบบทดลองอะ่ะ คือคุณสามารถเอาไซส์ทดลองมาลองก่อนได้ ตอนแรกแม่จอยก็ซื้อไซส์ทดลอง พอใช้ไปใช้มาปุ๊บก็ขยับเป็นไซส์จริงทั้งหมด เพราะมันคุ้มกว่านะคะ มันคุ้มกว่าอ่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่จอยขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวในส่วนของโพสที่เป็นภาพ เดี๋ยวแม่จอยจะค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดละกัน แล้วก็ถ้าใครที่แบบอยากดูเป็นคลิปก็เข้ามาดูในไลฟ์นี้ของแม่จอยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้แม่จอยขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ